ส่งกำลังใจปีเตอร์ คลอฟผ่าตัดอาการหนักชาวเน็ตให้กำลังใจ ปีเตอร์เป็นนักร้องนักแสดงลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเกิดและโตที่เดนมาร์กค่ะและเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี กับผลงานการถ่ายนิตยสารและถ่ายโฆษณา หลังจากนั้นเขาก็ได้เซ็นสัญญาของมิ่งขวัญแสงสุวรรณ ต่อมาก็ปิดตัวลงปีเตอร์เซ็นสัญญากับแกรมมี่จนได้ออกอัลบั้มชุดแรกหินผากาดาบตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและมีซิงเกิลฮิตหลายเพลงไม่ว่าจะเป็นเจ้าทุยอยู่ไหนและมีอัลบั้มต่อมาเมจิกปีเตอร์ซึ่งมีซิงเกิลฮิตอาทิอยากเกิดเป็นเธอและตัวประหลาดล่าสุดปีเตอร์ได้โพสต์ในอินสตาแกรมเตือนระวังการผ่าตัดตาจ้า โดยปีเตอร์โพสต์ว่าให้เตือนระวังการผ่าตัดตาเหตุเพราะขยี้ตาเพราะฝุ่นเข้าทำเอาชาวเน็ตเป็นห่วงอย่างมากมายเลยทีเดียวหลังนักแสดงและนักร้องหนุ่มหล่อปีเตอร์ออกมาโพสต์รูปของตนเองที่มีภาพปิดบริเวณตาอยู่โดยหนุ่มปีเตอร์เล่าว่าเศษผงเข้าตาอยากขยี้นะครับไม่งั้นอาจจะต้องผ่าตัดตาเหมือนผมแฮชแท็กยกเว้นความรักเข้าตาให้ขยี้ได้มุกฝรั่งเสี่ยวตากุ้งยิง จากแฮชแท็กคงทราบได้ว่าตากุ้งยิงไม่ใช่โรคธรรมดาจริงๆค่ะหากติดเชื้อแบคทีเรียมากๆอาจทำให้ตาบวมแดงอักเสบและอาจเป็นหัวหนองบริเวณเปลือกตาทำให้รู้สึกระคายเคืองเจ็บจนถึงขั้นต้องผ่าตัดได้